สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมสายหลวงใต้กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมานำเสนอสายหลวงใต้จากแหล่งทุ่งสงของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ สวยมากเลยนะครับ กลิ่นหอมชื่นใจ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ สายหลวงใต้แหล่งนี้นะครับ เป็นสายหลวงใต้แหล่งที่พบเจอได้น้อยมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่ผมสะสมสายหลวงใต้มาตลอด สี่ห้า ปี ได้ไม้แหล่งทุ่งสงมาแค่ไม่กี่ครั้งนะครับ สังเกตว่าสายหลวงใต้แหล่งของทุ่งสงนะครับ กลีบดอกจะยาวนะครับ ปากแหลมเป็นชงอย มีขนขยุกขยุ่ย เหมือนสายหลวงใต้ทั่วไปนะครับ เป็นเอกลักษณ์สำคัญของเขาต้องมีขนขยุกขยุ่ยแบบนี้นะครับ แต่ลักษณะพิเศษที่ผมเห็นได้ชัดจากแหล่งทุ่งสงนครศรีธรรมราชคือ กลีบเขาจะแหลมมากๆเลยนะครับ สังเกตได้จากดอกตูมจะรู้สึกว่าจะยาวกว่า ดอกตูมของสายหลวงใต้แหล่งอื่นๆนะครับ บานออกมาก็จะมีความสวยเป็นเอกลักษณ์ กลีบดอกยาวแหลม ปากเป็นชงอยอย่างนี้เลยนะครับ สวยงามน่าสะสมมากเลยนะครับ มาดูกลีบปากของเขาชัดๆนะครับ นี่นะครับ กลีบปากของเขาจะแหลมแล้วก็เป็นชงอย สวยงามแปลกตามากเลยครับ สีดอกก็จะเป็นสีขาว มีสีชมพู ไล่ขอบกลีบนะครับ ในตาก็จะเป็นตาเข้มสี ม่วง สวยงามครับ แหล่งนี้ผมได้มา แค่ไม่กี่ต้นนะครับ ยังมีต้องลุ้นดอกอีก สองสาม ต้นครับ กำลังจะ ตูมดอก มารอลุ้นพร้อมๆกันนะครับว่า สายหลวงใต้แหล่งทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับ จะมี ดอกลักษณะแบบไหนอีกบ้างนะครับ เพราะว่าสายหลวงใต้ ถึงแม้ว่าจะมาจากแหล่งเดียวกันนะครับ แต่กลีบดอกสีดอกอาจจะแตกต่างกันได้ เยอะมากพอสมควรนะครับ จากที่สะสมมา สวยงามมากเลยนะครับสำหรับแหล่งนี้ ปากเป็นชงอยเป็นเอกลักษณ์ น่าเก็บน่าสะสมมากเลยครับ นี่นะครับ สายหลวงใต้เขาจะมีเสน่ห์มากเลยนะครับ เนื่องจากว่า ดอกของเขา จะมีหลายลักษณะ ทั้งสีดอกกลีบดอก รวมถึง ชงอยปากของเขานะครับ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปทำให้เกิด ความสวยงามแปลกตา น่าเก็บมาสะสมในหลายๆแบบทุกๆแหล่งนะครับ สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆที่ชอบเอื้องสายหลวงโดยเฉพาะเอื้องสายหลวงใต้นะครับ น่าจะหามาสะสม ชมลักษณะดอก หรือ นำมาเก็บเป็นไม้พันธุ์แท้ เก็บสายพันธุ์ไว้นะครับ เนื่องจากว่า เป็นสายหลวงที่หายากนะครับ เนื่องจากการกระจายพันธุ์ พบเฉพาะแถบ ภาคใต้นะครับ ตามเขาหินปูน หรือตาม ภูเขาที่ความสูงไม่มากนักนะครับ เขาไม่ใช่ กล้วยไม้ที่จะเกิดตามยอดเขานะครับ แต่จะเกิดตามภูเขา ที่กระจัดกระจายเป็นภูเขาหินปูนตาม ภาคใต้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ผมชอบชะงอยปากของเขามากเลยครับแหล่งนี้ ชะงอยปาก แหลมยาว นี่นะครับ สำหรับปีนี้นะครับ สายหลวงใต้ก็จะออกดอก เกือบทุกแหล่งนะครับ ที่ผมนำกลับมาไว้ที่ภาคเหนือนะครับ เดี๋ยวจะมีทำคลิปให้ชมออกมาอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับสายหลวงใต้นะครับ สวยมากเลยนะครับ เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่บานออกมาแล้ว สวยงามชื่นใจนะครับ สมการรอคอย ออกดอกไม้ชมปีละครั้ง กลิ่นก็หอมชื่นใจมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะได้ขยายพันธุ์ต่อนะครับ สำหรับแหล่งนี้นะครับ เนื่องจากพบเจอได้ยากมากเลยครับ สะสมมา สี่ห้า ปีเจอแค่ไม่กี่กอนะครับ สำหรับแหล่งทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับ สวยงามมากเลยครับ ให้ชมชัดๆอีกสักครั้งนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ